แต่นางก็ไม่เปลี่ยนเลยเนาะนางก็ เด็กตลอดเวลา
จะเปลี่ยนอะไรเลย ก็โตขึ้น โตขึ้นในบางเรื่อง แต่ความเป็นอาร์ตก็ยังอยู่
น้องน่ารัก
เปลี่ยนไงให้ดอกไม้ผู้ชาย
ว้าย
โอ้ยแรงอะตอนนี้เหมือนลูกเหมือนลูกเป็นคนใจแตกใครก็ไม่รู้อะ
แม่ให้น้องแตกบ้างเหอะโอ้ย
แต่เมื่อวานแม่ทัก เพราะว่าอาร์ตอะลง story ถี่กว่าเบส
ใช่
แม่ทักน้องไปว่า
ลงคนแรกเลย
ไม่อยาก
แม่ก็เลยทักน้องไปว่าทำไมวันนี้เธอคลั่งรักจังอะ แม่ทักไปอย่างนี้จริง
ไหมคะ
แล้วน้องว่าไง
แม่ทักไปอย่างนี้จริง อะอะไรนะ
น้องว่าไงคะ
ไม่ตอบชอบอ่านไม่ตอบอ่านไม่ตอบ อ่านไม่ตอบ
ไม่ปฏิเสธ
ก็เขาถามไงเพียวเมื่อกี้ไงที่แม่บอกอ่ะแม่บอกว่าเป็นแฟนกับเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยน้องไม่ไม่น้องไม่ได้ปฏิเสธนะ
อ่ะ เขาไม่ได้ถามขนาดนั้นหรอกแบบว่าพนักงานที่โรงเรียนเขาไม่ได้พูดตรงๆอย่างนั้น แต่ก็เขาก็เข้าใจอ่ะ
อือหือแม่เป็นเราเราก็เข้าใจ
เขาเข้าใจตรงนั้น
มีเหรอวันวาเลนไทน์เอาดอกไม้ให้กันไปนั่งกินกันอยู่สองคนถ่ายรูปกุ๊กกิ๊กกุ๊กงิ้ง
นี่นี่พี่อย่าไปว่าน้องนะ ก็เขาให้มาก็ต้องให้กลับไง จะไปบอกว่าน้องให้ดอกไม้ผู้ชายไม่ได้
พี่แก้วห้าปี พี่แก้วเคยเห็นน้อง
อันเนี้ยก็คือมีคนให้ให้ก็ให้กลับไง
อ๋อ
แก้ตัวแทน
แหมแถเจนะแถเพื่อลูกเนี่ยแถเจนะ เมื่อวานก็หวานกินน้ำตาลกันไม่ได้เลยอะ แต่เมื่อวานน้อง story ถี่จริง ถี่กว่าคนพี่ตอนแรกแบบนั่งคอยมากว่าจะ story คือดูแต่ story พี่อะ
แม่ หนูเพิ่งเห็นพี่เกดฟังอยู่
เอาจริง เฟิร์นเป็น
น่าจะเข้ามานานแล้วแหละ
เฟิร์นเป็น host ภาษาอะไร ตายแล้ว
เกตพี่ฝากดูแลไหนนะ
เกต
พี่เกดฟัง
เกตได้ยินแค่ไหนน้อง
น้องฟังด้วย
เกตมาเป็นสิบนาทีแล้วมั้ง
เกตเกตเกตได้ยินขนาดไหนคะ
พี่พี่เกดเท่ากับใช่ไหม
เกตเกตอย่างเดียวหรือว่าน้องด้วยเนี่ย
เออ นั่นดี
น้องไม่มีไม่มีน้องไม่มี
เออน้องไม่ไม่ใช่ไงคือถ้าเกิดเกตฟังไง
เปิดไมค์เปิดเปิด phone ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่
ถ้าเกตฟัง
พี่เกดขอไมค์ค่ะ
ตาย
ฟังหมดเลยค่ะได้ยินหมดเลยว่าแบบแรก
อ่านเห็นไหม
โถเอ้ย
คนเดียวหรือเปล่า
กำลังจะเข้าไปเลยอะไรวะ
เสียงพี่เกดแปลก
เออเสียง
ยังแต่งอยู่ปะคะ
เสียง
เสียงน้องอะดิ
เออทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้นนะเกด
คนที่คนที่น่าโดนที่สุดอ่ะไม่ใช่ใครเดี๋ยวเจอกันคุณเฮเนเซียแตงเนี่ยเดี๋ยว
แม่โดน
พูดไปเรื่อยนะเราอะ
อะไรอ่ะมีเรื่องไหนไม่จริงบ้าง
น้องอ่ะ
มีเรื่องไหนไม่จริงบ้างเธอพูดสิ
ฟังละ
ไม่ได้
แม่ก็ไม่ได้น้องแม่ก็ไม่ได้บอกอะไรเลย แม่แค่คุยว่าเออแบบน้องต้องบี้งานวาบีนี่
น้องฟังหมดแล้วแหละ
น้องฟัง
ช่วยแม่แตง
เพราะว่าเกตเข้ามานาน
ช่วยแม่แตง
พี่เกดเข้ามานานแล้ว
เฟิร์นเฟิร์นไม่ผ่านนะ
เธอไม่นอนเลยเหรอ ไม่พากันนอนเหรอคะ
อ่านบทอยู่ค่ะ
อ่านบทอยู่ลูกแม่เป็นนักแสดงที่ตั้งใจทำงานมาก
น้องไม่เหนื่อยเหรอ น้องไปพักไหม
อ๋อพี่เบสถึงแล้วนี่ เห็นเห็นแปมทักมาบอกแม่เมื่อกี้อะ
ยังไม่เห็นเลยนะแม่
พี่ก็จะเห็นยังไงก่อน
อ๋อ
หมดขนาดนี้แล้วเห็นก่อนพูดไปเรื่อย
หนาวไหมคะ
หนูก็ไม่ต่าง หนูก็ไม่ต่างจากแม่หรอกค่ะ โดนน้องอ่ะ
เกดเกดโดนน้องแกล้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่
เกต
อันนี้คือไม่ได้ให้เกดไปดูแลน้อง ให้เกดไปเป็นที่รองรับอารมณ์น้องใช่ไหมคะ
แม่ส่งหนูมาทำอะไรเนี่ย
แหมไปรองรับอารมณ์น้องใช่ไหมคะ
โงปะกางเกงมันแบบ
เกตอยากเปลี่ยนที่นอนวันไหนบอกนะคะ
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ค่ะ
หรอคะ
เพราะว่า เอ่อที่ห้องเอ่อห้องไหนยังว่าง
ไปนอนกับเพื่อน
อ๋อเออ ถึงพอดีเลยแม่
ใคร
เจ้าคนพี่ถึงแล้ว
ใช่ ถึงแล้วแปมไลน์บอกแม่เมื่อกี้
ใช่เดี๋ยวหนูไป
ต้องต้องออก ต้องออกไปปะ
เดี๋ยวออกไป welcome drink กับเขาก่อนแบบนึงแม่
ไม่ถึง
นี่
ไม่
หมายถึงเกตอะ
เกตต้องออกไป
ไหม
เกต
อ๋อ
แม่ฝากแม่เนียวฝากดูแลแฟนด้วยนะ
แม่
ได้ค่ะแม่
แม่
ก่อนเราอ่ะ
นี่ต่อหน้าต่อนี่ต่อหน้าน้อง
แม่เนียวได้ยินน้องปะได้ยินอาร์ตป่ะได้ยินไหมแม่เมื่อกี้
พูดว่า
เลิกแฟนก่อนเราอะ
เอาดอกไม้มาโชว์สิ เอาดอกไม้มาโชว์สิของเขา
เห็นแล้วรำคาญ
เอ็นดู
เดี๋ยวฉันซื้อให้เบสและให้เบสไม่ให้ฉันทีนึงก็ได้
ดูแม่นี่ โอ้โห ลงทุนอาร์ตลูก
ไม่ต้องคนเรามันต้องพยายามอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
ทุนน่ะแม่ แม่ดูเลือกปฏิบัติ
ไม่เป็นไรเนี่ยรู้
ศึกสายเลือด แม่รู้สิ
รู้แล้ว บีถึงพิษบูรณ์แล้วอะก็สบายใจแล้วนอนหลับนอนหลับได้
เกลียดจริงเขาว่าบี
ปีก่อน
แม่เนี่ย
ลูกแม่ตีหนูอะ
แม่เนียว
ทำไมลูกไปตีพี่เบสเอ้ยพี่พี่เกดอ่ะ
อาร์ต
ก็เขาเปิดประตูแล้วก็แอนตูด มันใกล้เห็นตูดอยู่ก็บับเข้าให้เลยดี
แล้วมือหนักด้วยนะมันหนัก
เกต
มือหนัก
เกตเชื่อพี่ย้ายห้องน้องย้ายห้อง
หรือว่าน้องอาจจะพยายามทำให้เกตอยู่ไม่ได้แล้วต้องย้ายห้องค่ะ
อันนี้ก็น่าอันนี้ก็น่าคิด
อันนี้อันนี้เป็นแผน
อันนี้เป็นแผนก็คือน้องจะนอนคนเดียวแล้วจะให้หนูอะไปอยู่กับ
ไปนอนกับ
กับใคร
ไนท์ไหมคะไป
จะให้หนูไป
ไปอยู่กับไนท์ไหมคะห้องไนท์น่าจะว่าง
อืม
เดี๋ยว
เขาจะต่อยหนูไหมนะ
ไม่หลับ สงสารน้อง
เขาจะต่อยหนูหรือเปล่า กลัวนะ
งั้นงั้นงั้น
ได้
ไปนอนไปนอนกับเคิลก็ได้เคิลใจดี
วันนี้ใช่ไหมที่เรานั่งคุยอ๋อเคิลก็จะต่อยหนูไหม
ไม่หรอก
แต่ละคนนะ
เคิลใจดี
อ่ะตัวเลือกสุดท้ายละทรงกฎ
ก็เกตต้องต้องเลือกแล้วแหละว่าจะโดนน้องตีต่อไปหรือจะโดนต่อย
เออ
เอาตีละกันแม่ตีตีตีมันยังเปียเปียถ้าโดนต่อยมันมันยุบไปเลยอ่ะ
เอาไม่ใช่สิแม่แตงต้องแบบว่าระหว่างให้น้องตีกับเบสโยนเกตออกมา
ให้น้องตีละกันค่ะน่าจะเบาสุด
โอเคโอเคขับรถเหนื่อยไหมคะเกต
หลับตลอดทางเลยค่ะ
ฮะ
ไม่ถึงไม่ถึงใครหลับ
หนูน้อง ทุกคน
เอาแล้วใครขับอ่ะ
จ้างเขาลากมา
ออโต้ไพ autopilot ค่ะ อุ้ยพี่แปมเดี๋ยว welcome พี่แปมกันนะคะแป๊บนึง
เออโอ้เสียงหมาบ้านใครเห่าเนี่ย
เอาของหนูของหนู
อ๋อเออแม่เนี้ยวคือแม่เนี้ยวเคยบอกแล้วว่าหมาแม่เนี้ยวชอบเห่ากลางคืน
ไม่เวลาพูดเรื่องผู้ชายปุ๊บเห่าตลอดไม่เข้าใจเหมือนกัน
แม่ผู้ชาย บ้าน
ขอนอนด้วยได้ไหมครับ ขอนอนด้วยได้ไหม
โอ้
โอ้
เฮ้ยมันไม่
เราเราควรปิดไมค์ไหม
ในส
เราควรปิดไมค์
เอ้านึกผมนึกว่าคุยโทรศัพท์เฉย
เอาแล้วแล้ว
บีบีมาขอนอน
คุยกับแม่ไง
โอ้จ้า
เอาพี่เพชรพี่เพชรไม่บอกเลย
เกตบอกเกตบอกเบสว่าต้องคุยกับแม่แตง
โอ้ได้ยินเต็มสองหูเลยว่าขอนอนด้วยได้ไหมครับอ่ะ
นั่นแหละคิดว่าคุยกับแม่
แม่เนี้ยว
เขาพูดกับหนูแน่เลยอ่ะ
แม่
เออแม่แม่เนี้ยวเตรียมอนุญาตแล้วเลยอะ
ไม่แม่เนี้ยวอะแม่เนี้ยวตื่นแม่เนี้ยวตื่น เนี่ยเขามาขอนอนเองแล้วเนี่ยแม่เนี้ยวตื่น เขาไม่ใช่แฟนแม่แล้ว
เราอยู่ในอยู่บนดาวอังคารเลยเหรอ
สิบแก้ว
อันนี้คือของยูเองป่ะ
วีพี่เบสไม่รู้แน่เลยอะว่าเขาว่า save record กันไว้นะคำเมื่อกี้เนี้ย
จริงจริงจริงเออนี่เกตเกตบอกต้องให้แบบเบสพูดแบบนี่เราอัดกันไว้
เมื่อกี้
หาคำดีๆ
เบสต้องเข้าใจว่าเกสคุยกับแม่อยู่แน่นอน
จริง
แต่เตียงใครครับ
อุ้ยหมอนกล้วย เอามา ยืนแล้วนะ
เราควรปิดเราควรปิดไมค์กันทุกคนไหมแล้วฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูออกไปกับพี่แหม่มก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูวางโทรศัพท์ไว้ในนี้แหละ
เกตเกตวางโทรศัพท์ไว้
เกตวางโทรศัพท์ไว้เกตวางโทรศัพท์ไว้
หนูเหมือนฝุ่นหนูเหมือนฝุ่นละอองมากตอนนี้
เห็นไหมเกตพี่บอกแล้วให้ออกมาข้างนอก
แล้วก็บอกว่าตัวเองไม่เคยขายตลก
บอกแล้วว่าให้
ตัวเองขาย
บอกแล้วให้เลือกออกไปนอนข้างนอกตั้งแต่แรก ดีกว่าโดนไล่
เนี่ย ไม่ได้หรอก
อ่ะเก็บของค่ะ เปลี่ยนห้อง
อันนี้คือไล่จริงนะ
ให้ไปจริงๆเลยเหรอแม่
โอ้ยคุณเล่นไม่ได้
ของหนูเยอะมากแต่ของอาร์ตนิดเดียวเองอาร์ตน่าจะ
ไปง่ายกว่า
ไปง่ายกว่าใช่ค่ะพี่เบส
อ่าแต่ของของพี่เบสเยอะมากไปดูหลังรถ
เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมเอา
แล้ว
ตอนพี่เบสนอนไหน
จากที่เห็นเมื่อวานเนี่ย วันนี้คือเยอะกว่านั้นสามเท่า
จริงเหรอ
ไปดูไหม
บ้า
ชวนไปห้องแล้วอ่ะ
พ่อบอกว่า เอารถตู้ไปไหม คือพ่อบอกว่า
ตกใจมากพ่อ
พ่อพ่อเห็นแล้วพ่อบอกว่า
พี่ต่ายเงียบก่อนพี่ต่ายเงียบ
ไปยังไงเนี่ยเอารถตู้ไปไหมอะไรเงี้ยแต่ขับไปจริงๆอะไรเงี้ย
หรือพี่เบสต้องซื้อรถบ้าน
แต่เมื่อวานคือเยอะมากพี่เกคือแบบสองฝั่งคือมีแต่เสื้อ แล้วก็มีของตรงกลางแล้วข้างหลังก็มีอีก
หรือจะต้องเป็นรถบ้านแล้วพี่เบสหรือ
แล้วคือของแปมไว้ไหนเนี่ย ของเบสเยอะขนาดนั้น
ของพี่แปมโหลดใต้ทองรถมากค่ะแม่
เพราะของพี่แปมก็ก็ไม่แพ้กัน
โอ้ของเกรของเธอทั้งนั้นอ่ะ
แต่พี่แปมเอามาเพื่อผม
โอเค
ขนมเยอะมากพูดเลย
เอาสิบวันนะ
ขนมเผื่ออาร์ตด้วย
ว่าเราว่าเราจะไม่อดตาย
โอ้โหโอ้โหขอบคุณครับ
ของกิน
มีน่ารัก
พี่แปมน่ารักมากทุกคนน่ารักหมดเลย
ขนมคลีนนะอาร์ตขนมคลีน
โอ้
หนูจะกินอะไรก่อน
ขนมคลีนอัลมอนด์ไม่ใส่ไม่ใส่เกลืออัลมอนด์อบแห้ง
มีไก่
ถั่วอบแห้ง
มีไก่ปั่นอยู่ประมาณสิบสองขวด
โอเค healthy สุดๆไปเลยพี่
อยากกินจังเลยอ่ะพอได้ยินแล้วโอ้โหคอ
เนี้ย
พอได้กินแล้ว
มีโปรตีนบาร์ประมาณสิบแท่ง
โอ้โห
โอ้กลับไปต้อง กล้ามเนื้อต้องแบบ
ไปเซเว่นเถอะพี่เกดจริงๆเราสองคน
เราเสื้อผ้า
กลับมาลูกแม่จากหกสิบเหลือห้าสิบห้าอะไรอย่างนี้เลยนะ
แม่เขาเอา
อยู่ต่อ
แม่เขาเอาเขาเอาเสื้อผ้ามากันด้วยเอาเขาเสื้อผ้ามาให้กันด้วยค่ะ
นี่ก็กระซิบเก่งได้ยินเลยมั้ง
เขาบอกว่าเพื่ออยู่กันสองคนหนูก็ต้องคงต้องไปจริงๆแล้วแหละ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวผมผมเอากล้วยไปรอได้
โอเค
นะ
เธอไปตาม
ขโมยน้องกล้วยไป
กล้วยเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ผ้าเนี้ย
แล้วตามมาเอานะ
ผ้าเนี้ยถ้าเกิดพี่เบสเอาไปคือ
จริงเหรอ
ตาย
ใช่พูดนั่งนี่คือที่สุด
ผ้าที่บอกไม่แห้งเมื่อวานเหรอ
ยายุ
แล้วมันแห้งไหม
แห้งแล้ว
เราขอจับหน่อยไม่ได้เหรอขอจับหน่อยขอจับหน่อย
ไม่ได้ เอา
ขอจับหน่อย ขอจับนิดนึง
กางเกง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ขอจับนี่จับอะไรคะ
จับผ้าค่ะแม่
เธอดูขนมเขาเสร็จแล้วดูขนมเรา
ฮะ
ช็อกโกแลต
เออระวังหมดขึ้นนะระวัง
ไม่มันเป็นอันนั้นอยู่
ปิดซิปล็อกดิ
มันเป็นอันนี้อยู่
ขึ้นนะพี่เบสแบบ อย่าเอาของกินไว้ในห้อง
อ๋อ เป็นชิ้น
จริงเหรอ
ใช่เกดคิดว่ามันน่าจะมา
เดี๋ยวโดนกัดนะเกด
น่าจะไม่เจ็บเท่าลูกแม่ตีหนูหรอกค่ะ เมื่อกี้
<chuckles> แม่ก็โดนตลอดอะเกดดูมือมันสิมือมันถึงใหญ่นี่ไง
ใช่เท่าใบลานแต่ใบตาลเราเนี่ย
จริงๆมือใหญ่มากเวลาจับแล้วแบบ
เอา
อะ
อันนี้คือด่า
อ๋อน้องมือใหญ่น้องมือใหญ่เพราะชอบตีแม่ค่ะเบส เบสก็เห็นเบสเห็นแม่นั่งกับนั่งด้วยกันเนี่ย
ยาวมาก
ตีตลอด
เขาตั้งใจเงียบจริงๆนะ
ทำไมเงียบจังเลย
ตั้งใจฟังพี่เบสอยู่นะ
<laughs> ทำไมเงียบจังเลย
ตอนนั้นเที่ยวกับพี่เบสพี่เบสอยู่ตรงคอเนี่ย
มือเล็กเหรอพี่เบสมือเล็กเหรอ
นี่ไม่ใช่มือเล็กนะนี่เล่นเปียโนคือมือคิดว่าตัวเองมือยาวใหญ่มากแล้วอะแต่คือพอเจอ
มันเรียว
พอเจออาร์ตคือแบบเฮ้ย นี่มือคนปะ
เอา ดูดิเป็นคออยู่
ก็เพราะว่าเบสไม่ได้ตีตีแม่ไงคะ
แต่ว่า
เบสเลยมือไม่ใหญ่
ของเราก็นิ่มเถอะ
แต่มือเรานิ่มนะ
ของเราก็นิ่ม
โทรบอกแม่ด้วย
เออโทรบอกแม่ก่อนไปไป
เดี๋ยวไปคุยกับแม่ผมก่อนนะครับ
ผู้ชายไปแล้วนะแม่
<chuckles> เอาดึง
เมื่อกี้
ตามน้องมาด้วย
ทุกคนคือปิดไมค์จริงจังมากอ่ะ
<laughs> งงเหมือนกันนะ
ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟังมาก
เขา
ตัวภาค
เขานอกจาก
ภาค
ตั้งใจฟังแล้วตั้งใจอัดด้วยหรือเปล่า
ใช่เขาอัดเสียงอยู่ไง
ทำไมแบบว่าทำไมลูกต้องพูดแบบไม่เอาไม่จับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ให้อย่างเงี้ย
ไปไหนอะ
แบบดิดดิ้น
อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้แบบเธอจะพกให้เธอเลยนะ เธอจะฉีดที่ไหน
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้เขาเดินเข้ามาเขายังไม่ได้รู้นี่นั่นเลย
อ๋อ ใช้ชีวิตลำบากจังเลยค่ะยุคโควิดอ่ะ
<chuckles>
โอ้ย
ไปนิดเดียวก็ต้องฉีดใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่
แม่เอาจริงตอนนี้สงสารเกดอะ
ทำไมอ่ะ
เกดพี่ พี่โทรบอกเพื่อนแยกห้องให้เอาไหม
<laughs>
เอ็นด
มัน
ู
ถ้าเกิดหนูจะแยกห้องอ่ะอีกอีกนิดเดียวคือหนูก็ต้องกางเต็นท์เองแล้วนะคะมันไม่มีที่มันไม่มีห้องให้หนูนอนแล้ว
<clears throat> ใช่
โอ้
หนูต้องนอนเต็นท์
ไม่มีที่เลยเพราะว่าตอนแรกก็จะย้ายอยู่แล้วแต่ไม่มีเลย
ย
เขาจะสอบเขาจะซ้อมอีกเมื่อไหร่
เดี๋ยวนะขอขยายความคำว่าของอาร์ตน้อยกว่าของเกสจริงเหรอ
แล้วกระเป๋าเดียวจ้ะ
จะลูกเอากระเป๋าใหญ่มาใบเดียวเหรอ
ใช่
แต่กระเป๋าอาร์ตใบเดียวแต่ใหญ่กว่ากระเป๋าหนูนะ
พี่เทป
อืม
เทียบกันอ่ะเอาสองอันเนี้ยกระเป๋าที่พี่เกสสะพายเออแค่นั้นแหละ
เออของฉันเยอะกว่าจบ
<laughs>
โอเคแม่
มันไม่ยอมหรอกก็บอกแล้วจริง
เหมือนขี้เกียจเถียง
ไม่เป็นไร ได้ค่ะได้เลย
ของฉันเยอะมากฉันเยอะกว่าไม่พอนะฉันสั่งของมาด้วยตอนนี้ <laughs> อยู่อยู่
เออ
งงมากละ
สิบวันขอ
กดราคา
พักมาขอที่อยู่รีสอร์ทอะ
โอเค
ตอนนี้คือ เขาจะมาส่งถึงใช่ไหมลาซาด้า
ส่งถึงค่ะแม่เขาส่งฟรีทั่วไทยด้วยค่ะ
โอ้โหขายของขายของ
ไหนเก่ง
ส่งถึงนะแต่ไม่รู้ว่าจะถึงวันไหนนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยพนมเดี๋ยวค่อยพนมมือ
พอดีของที่สั่งมาถึงมันจะกลับ <chuckles> จบเลยนะ
เลยนะต้องให้เดือดร้อนรีสอร์ทให้ส่งกลับมาอีก
<chuckles> ตลกกับข้าวเขาอร่อยไหม ฮะ
กินได้กินได้ค่ะแม่
ก็น่าจะอร่อยแหละดูจะเอามือถือพี่จุ่มอะเนาะ
ไม่อันนั้นก็ตอนกลางวันไงกินแกงอ่อม
อ๋อ
โอ้กินปลากินปลาร้าติดแม็กบุ๊กเลยอะแม่ทำไงดี
<chuckles> จริงเหรอเนี่ย
ใช
ผ้าหกใส่แม็กบุ๊กเหรออ๋อเพราะว่าเกสจอด
่
เห็นน้องบอกจอดรถทำงานอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับประชุมค่ะ แม่คุยกับ แฟนคลับต่อนะ
ไปนอนกันเถอะพรุ่งนี้ตื่นเช้า
ใช่หนูจะไปเล่นเกมแล้ว
นี่ทำอะไร
โปเกมอนค่ะ
แล้วน้องอ่ะอาบน้ำกันยังเนี่ย
อาบเรียบร้อยแล้วน้องไม่รู้ว่าเขาจะ ซ้อมกัน
ไม่รู้อ่านบทอยู่
ไม่รู้เขา ไม่รู้เขาจะซ้อมอะไรอีกกันไหมอ่ะเพราะว่าพี่เบส
โอ้ย เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่เบสยังไงนะ
พี่เบสเพิ่งถึงก็เลยไม่รู้ว่าแบบผู้กำกับเขาจะแบบ จะแบบเออซ้อมบทอะไรนิดหน่อยๆไหมอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ โอเคโอเคพักผ่อนหลับให้สบายนะ
นี่ค่ะแม่ฝันดีนะคะทุกคน
วันนี้
สวัสดีค่ะพี่เก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ซ้อมบทบนหลังคาหรือเปล่าคะ
<laughs> แหม่อย่าดูเบรกก่อนแป๊บนึง <laughs> แย่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
แหมเมื่อกี้นี่นี่เงียบกันทุกคนเลยนะเงียบกันทุกคน
ตั้งใจฟังค่ะ
ไม่ค่อยอยากรู้เรื่องเขาเลย <laughs> ละคนเนี้ย
บ้าบอไม่อยากรู้เฉย
อะไรคือแบบขอนอนด้วยได้ไหมครับนี่คืออะไรแม่แตง
<laughs> คิดว่าคุยกับแม่ <chuckles> ตลกดี
เออตลกอ่ะ
<laughs> แล้วทำไมเกมไม่บอกผม
แล้วอะไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาขโมยหมอนกล้วยให้น้องตามไปเหรอ ขโมยผ้าห่มอย่างนี้เหรอขโมยน้องเน่า
แต่เขา ไม่เคยเจอน้องเน่าไง เพิ่งเคยเจอน้องเน่าครั้งแรกเนี่ยเป็นการพบปะน้องเน่ากับ
อ๋อ อืม อืม
ขอจับน้องเน่า
อืมๆๆจับไม่ได้หรอก
เขาจับ จับก็ไม่ได้ น้ำเสียงแบบอืม แม่เนี้ยว่าต้อง เดี๋ยวพี่ส่งภาชนะไปให้
ไม่
<chuckles> ไปเช็ดน้ำตาไง
หนู หนูดื่มย้อมใจอยู่ตอนนี้
อืม <laughs> ไม่ทันแล้วแม่ไม่ทันแล้ว อย่าแค่ย้อมเลยเอาให้เมาไปเถอะ เขาเขาขนาดนั้นละ แถมแบบซื้อขนมมาฝากน้องด้วยนะ
แม่ถามเรื่องโอลิฟ spoil หน่อยดิ เห็นบอกมีหงคมหอมหอมซอกคอคืออะไร
อะไรของเธอคออะไร อ๋อที่เรื่องนั้นเหรอเรื่องนั้นไม่ได้ถามโอลีฟ จะถามน้องแค่ว่าจริงหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วน้องตอบว่า
อะไรนะหอมเสื้อเฉยๆอืมประมาณนี้มั้งโอ้ยน้องอะเหรอเนี่ยอย่ามันก็ฟังอย่างแม่เนี่ยไลน์มาด่าแน่แล้ว
มันก็ต้องจริง
<laughs> คือความจริงอะ ไลน์มาด่าก่อนที่จะ เกจะขึ้นเมื่อกี้รอบหนึ่งแล้วนะ ไม่ได้ไลน์มาด่าอย่าพูดอย่างนั้นน้องไม่ได้ด่า ก็โวยวายตามสไตล์
อืมน้องแค่ขี้โวยวายเฉย